ครับผมมันพินกับ channel feelthai นะครับนี่อยู่ซอย 14 บนนะฮะที่เชียงคาน ก็ 14 บนก็คือฝั่งถนนใหญ่อีกด้านหนึ่งที่ไม่ใช่ด้านไปทางแม่น้ำนะฮะ นี่มาร้านป้าบัวหวานนะครับข้าวปุ้นน้ำแจ่ว นะครับชื่อดังของที่นี่นะฮะ นี่มีป้ายครับร้านป้าบัวหวานข้าวปุ้นน้ำแจ่วซอย 14 บน อำเภอเชียงคานนะครับแล้วก็ มาไม่ถูกเบอร์โทรนี่ครับ 0834189809 ครับผม เดี๋ยว มาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง เพิ่งเปิดร้านเลยครับเนี่ย โอ้กำลังต้มนะครับ นี่ขนมจีน ขายกันเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ครับก็ราคามีข้าวปุ้นน้ำแจ่วเนื้อหมูล้วนพิเศษทุกอย่าง เนื้อหมูกระเพาะเส้งจี้ม้ามตับไส้อ่อนไส้ใหญ่หัวใจไส้ตังคากิ เกาเหลาเลือดหมูนะฮะ อ๋อมีเกาเหลาน้ำแจ่วด้วยนะครับ เอาผมเอาเกาเหลาน้ำแจ่วกับข้าวครับ ปรุงที่โต๊ะนะครับก็มีน้ำปลา มีน้ำส้มสายชูนะครับ มีพริกแห้งพริกดอง ละเอียดนะครับมีน้ำตาลแล้วก็มีกะปินะฮะกะปิกุ้งไข่ นะ มี มะนาวสดนะครับ
โอ้โหไม่อ้วนอย่างเงี้ยนี่มันกินโปรตีนเสริมอะไรวะ
ถ้าสมมติ
จะได้ไปต่ออยู่ค่ะ
ครับก็มาชิมกันครับข้าวปุ้นน้ำแจ่วนะฮะ มีเส้นจี้นะครับมี ไส้นะฮะไส้น่าอร่อยมาก ไส้อร่อยจริงๆด้วยครับ น้ำซุปใสๆฮะ มีส้มพริกดองนะฮะ เหมือนพริกดองละเอียดนะฮะ เดี๋ยวลองใส่ลงไปครับ รสชาติเข้มข้นมาก work ครับ พริกแห้งก็ไปหน่อยนะฮะ ผมสั่งเป็นเกาเหลามานะฮะ แต่ว่าขอป้าเขาให้ใส่ เส้นเข้าไปด้วยหน่อย เส้นขนมจีนเนี่ย ทางอีสานเนี่ยเขาเรียกข้าวปุ้นนะฮะ คำว่าขนมจีนหรือว่ามาจากภาษามอญนะครับขนมจีนแปลว่าข้าวเส้นนะครับ ไม่ใช่ บางคนนึกว่าเป็นเส้นเส้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวมาจากขนมจีนอะไรเงี้ยไม่ใช่ อร่อย มีผักด้วยครับ ก็มีกะปิ แต่ว่า ผมไม่ค่อยถนัดกะปินะฮะก็ เก็บไว้ก่อน แล้วมีแบบเลือดหมูก็ด้วยนะฮะแบบธรรมดา สามารถสั่งได้ เครื่องในอร่อยมากครับ ก็มีผักให้ทานนะ
กินไป
นี้ราคาประมาณ50 บาทนะครับ สุดยอดครับ ข้าวก็อร่อยนะ ร้านนี้ต้องเข้าซอยมาหน่อยครับ เคยเห็นข้าวซอยแบบนี้นะครับวันที่ไม่ใช่วันธรรมดาเนี่ย คนจะแน่นร้านเลยนะฮะ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ